ป้ากำลังทำอะไรเนี่ย
ลอกต่อค่ะค่ะ
นี่ป้าทำได้บางเจี๊ยบขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
อันนี้พอหรือยังคะบางพอยัง
อีกหน่อยค่ะต้องขูดค่ะ
ฮะ อีกหน่อยอีกเหรอคะนี่ก็บางแล้วนะ
นี่มันก็บางมากแล้วนะป้าใช้มือเนี่ยทำเลยเหรอป้าไหนลองลองลองจักตอกให้ผมดูอีกทีสิฮะ
ค่ะ โอ้อึบอึบอึบ
ดู ยังบางได้อีกเหรอป้า
ค่ะ
โอ
โอ้โห
้ โอ้โห
เฮ้ยโอ้ชำนาญมากอะป้าทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปี
แต่เส้นบางๆเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไปทำอะไรอะคะ
โอ้ยดูสิฮะ
เอาไปทำยอนดอกพิกุลนะคะ
ยอนดอก
ยอนดอก
กระเป๋ากุลกระเป๋าดอกพิกุลแล้วค่ะ
พิกุล กระเป๋าดอกพิกุล
อ๋อเอาไปสานเป็นกระเป๋า
ค่ะ
ป้าทำเนี่ยเป็นของตัวเองหรือว่ามีใครเป็นเจ้าของ
คุณคมกิตอะค่ะ
คุณคมกิจเป็นเจ้าของวันนี้อยู่ไหมฮะ
ค่ะ อยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าตายังอ่อนๆอยู่เลยแต่คุณป้านี่แบบว่า
อ่า
ทำมาตั้งสามสิบปีคุณคมกิจทำมาก่อนป้าหรือป้าทำมาก่อนคุณคมกิจฮะ
คุณป้าทำมาก่อน
ป้าทำมาก่อน
ค่ะ
ครับผม
เอาแล้วแล้วแล้วยังไงฮะทำไมมารวบรวมช่างระดับปรมาจารย์ตักมอได้ขนาดนี้ฮะ
<laughs> คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ตรงนี้เป็นโครงการของทางมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพ
โอ
ครับผ้ม คุณแม่ผมคือคุณปราณีบริบูรณ์ก็เลยรับมาทำแล้วก็รวบรวมช่างฝีมือจากศาลในอำเภอพนัสนิคมมา
อืม
โอ้เหรอฮะนี่ช่างในพนัสนิคมทั้งนั้นเลยเหรอ
ทำงานด้วยกัน ครับผม
ฝีมือเอกอุทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่ละท่านนี่เลยปริญญาเป็น ด็อกเตอร์ไปแล้วใช่ไหมคุณป้า
คุณป้านี่สามสิบปีมีคนมากกว่านี้อีกไหมคะ
โอ้โห
คือในพนัสเนี่ยมีมีฝีมือที่หลากหลายอย่างอย่างคุณป้า
อ๋อ
ป้านายเองเนี่ย ที่เก่งจริงๆก็จะเป็นงานหวายผูกหวาย
อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
คนที่ทำงานหวายผูกหวาย ทำเส้นหวายได้เรียบร้อยเนี่ย
อ่ะ
จะเหลืออยู่ไม่กี่คน
เหรอฮะ
อืมไปไหนหมดนะคะที่เหลือ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมคุณป้า
ไปเที่ยว อ๋อค่ะค่ะ
คุณป้าไม่ค่อยได้ไปกับเขาเถอะ
<laughs> ไม่มีตั๋วเครื่อง
ฮะ
ยังไม่อยากไป
บิน
อ๋อเหรอ
ยังไม่อยาก
ยังไม่อยากไป
อ๋อคุณป้ายังไม่อยากไปเที่ยว
ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ
เออ
แล้วสุดท้ายนี่ต้องให้เล็กขนาดไหนคะป้าคะ
เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ
ชี้อุ้ยระวังมือ
นี่ เล็กขนาดไหนใช่ไหมนี่เลยดูตัวอย่างพี่คมกิจขอขอคุณป้ามาดูสักกำลังทำง่วนอยู่ตรงนั้นเลยดูนะครับ
ไหน อันอันนี้อันนี้เล็กสุดยังคะ
ยังครับยัง
โอ
แล้วเล็กสุด
้
เส้น
จะเป็นยังไงคะ
เส้นที่ทำสำหรับลายดอกพิกุลเนี่ยจะต้องประมาณครึ่งมิล
เครื่องมิล
ครึ่ง เคย
อันนี้ได้ยังป้า
ต้องเอาดึงชักเลียดละค่ะ
ไหนไหนวิธีทำให้มันครึ่งมิลทำยังไง
มันยังไม่เล็กอีกต้องใส่รูไปอีก
ยังไม่เล็ก
ไอ้นี่อะไรเขาเรียกอะไรไอ้เครื่องมือเนี้ย
แผ่นชักเลียดครับ
ชักเลียดเรียว
คุณป้าสายตาดีมากทิ่มแบบตรงรูเป๊ะเลย
โอ้นี่แย่รูเข็มด้วยได้นี่สบายมากไหมฮะ
เออ เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณรัชนีทำอ่ะให้คุณให้คุณอ่าเสียบให้ตรงรูอ่ะ
ได้ได้ขอดูหน่อย เดี๋ยว เมื่อกี้
อ่ะ
อะอะไรนะ
ดูนะฮะเสียบให้ตรงรูเอาให้มันตรงเฮ้ย แพ้ป้า
เดี๋ยวหาอยู่
เอา เอาเอา
โอ้ย
วันนี้จะได้สักเส้นไหมเนี่ยพอเหอะพอเหอะให้ป้าเขาทำให้คุณคมกิจเล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นตอกเนี่ยมันมาจากไม้อะไรฮะ
ใจเย็น
ไม้ที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้ไผ่นวลเป็นไม้ไผ่ที่ขึ้นทางภาคตะวันออก
เหรอฮะ
ชลบุรีระยองจันทร์ตราด
ๆมันมันมีคุณสมบัติยังไงคะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีป้องเลยเนี่ย
ครับข้อนี้นี่คือข้อหนึ่งข้อหนึ่งจะยาวประมาณ
เออ
โอ้โห
สามสิบห้าถึงสี่สิบถึงห้าสิบห้านิ้วปล้องหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นไม้ไร่นะครับ
อืม
มีมันก็คือสามปล้อง
อ่า
ครับ
อันนี้จักทีเดียว
อ๋
ก็
มันได้ทีเดียวเลย
ได้ทีเดียวเลยแล้วก็ไม้ไผ่นวลเนี่ยเนื้อเขาจะละเอียดนิ่มแล้วก็ทำเป็นเส้นเล็กได้
อ อ่า อ๋อ
นิ่มนวลพอที่จะมาทำงานละเอียดได้
อ๋อ
คือไม้ไผ่นวลเนี่ยหาได้เฉพาะในโซนพื้นที่แถว
ภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกครับเขาจะเลือกอายุตัดประมาณสองปีในพนัสเองก็จะมีตลาดไม้เขาก็จะตัดมาขาย
อ่า
นะครับเป็นเป็น
เอานี่ไม่ได้ไป
ครับ
ปล้องปล้อง
ตัดเองเหรอคะ
เปล่าครับงานจักสานเนี่ยขั้นตอนการจักคือเตรียมไม้ไผ่นะก็ไม้ไผ่เขียวๆมาเราก็ต้องมาขูด
ครับ ขูดเอาคิ้วเขียวออก
เอา ใช่ครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ
อ่า ครับ
อ่าเราขูดเอาผิวเขียวออกจนเหลือแต่ว่าเหลือเหลือเนื้อละเอียดด้านในเรียกว่าชั้นผิวนะครับก็
อ่า ครับอืม
ต้ม ต้มน้ำแล้วก็ตากเพื่อไล่ความชื้น
เอาไม้ไผ่ไปต้ม
ครับ
แล้วเอาไปตาก
พอตากไล่ความชื้นเสร็จไม้จะแห้ง
อืม
นะครับถึงมาจักเป็นเส้นตอก
อืม
โอ้โหหลายขั้น
พอเป็นเส้นตอกแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปย้อมสี
โอ
ก็ถึงมาถึง้ขั้นตอนการสาน
สารใช่ครับ
อ๋อพาไปดูหน่อยไหมฮะทุกวันนี้เราสานเป็นอะไรบ้าง
อ่านี่ตรงนี้ทำอะไรคะพี่
ครับตรงนี้กำลังยอนเรียกว่ายอนดอกพิกุล
ยอนดอกพิกุลใช้คำว่ายอนเหรอฮะ
ครับ ครับผมเหมือนปักผ้า
ไม่เรียกสารเหรอคะ
อ๋อเหมือนปักผ้าใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
โอ้ดูดูเส้นนะฮะท่านผู้ชมครับมองเห็นไหมฮะ
เส้นเส้นที่คุณป้ารีดเมื่อสักครู่นี้กลายเป็นสีเขียวแล้วเนอะ
คือละเอียดเส้นเล็กมากจริงๆนะฮะแล้วช่างเขาต้องใช้
ต้องใช้โคมไฟช่วยครับเพราะว่า
โคมไฟช่วย
ลายละลายมันละเอียดมาก
โอ
อ๋อ้
นี่ต้องมีสมาธิดีมากเลยใช่ไหมฮะ
แต่สังเกตเมื่อกี้นะพี่เอามือจุ่มน้ำ
อ๋อ
ตลอดเลยน้ำน้ำอะไรคะพี่
เพื่อ
น้ำเปล่าธรรมดาค่ะ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่ออะไรคะ
ให้ตอกมันนิ่มค่ะ
อ
อ๋อให้ตอกนิ่ม
๋อ
ในพนัสนิคมเนี่ยลายดอกพิกุลเนี่ยเราจะมีอยู่ห้าลาย
อ่า
ที่ทำเยอะๆแล้วจดเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย
อือ
นะครับ
อืม
หือ
ก็จะมีอันนี้เป็นดาวล้อมเดือน
ดาวล้อมเดือนอ๋อ
ดาวล้อมเดือน
ครับผม
มีพิกุลมีแยกอีกนะ
ครับผม
โอ้โห
อย่างอันนี้เนี่ย
อ๋อ
อะไรมันจะละเอียด
สวยมากดูใกล้ๆยิ่งสวย
เริ่มต้นด้วยตาฉลอมนะครับสีดำ
อืม
เส้นยอนคือสีขาว
โอ้โห
อืม
นะครับสามเส้น
อืม
แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ขึ้น
โอ้ย ครับ
เส้นยอดสีเขียวนะครับที่กำลัง
อือหือ
อือหือ
ยอน เราทำเป็นรอบขนาดยี่สิบสองนิ้วเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นกระเป๋าทรงรีทรงเหลี่ยมแล้วแต่ที่
อ่า
กระเป๋าสะพายผู้หญิงอะคะ
เราจะจับ กระเป๋าถือผู้หญิง
มันใบเท่าไหร่อะคะพอจบแล้ว
ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะแล้วที่ศูนย์ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ที่ทำออกมาเนี่ยฮะมีทั้งหมดกี่ลายฮะ
โอ้ถ้าลายสานนี่ยังมีอีกเยอะเลยครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็นลายขิด
อันนี้เขาเรียกลายขีด
ลายขิด เหมือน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 หมอนขิดไหม
ครับผมจะเรียบๆเหมือน เหมือนผ้าขิด
เหมือนผ้าขิดเลย
คล้ายๆผ้าขิด
ครับผม
อืม
ยังมีลายพัฒนาอีกเยอะมากอีกเป็น เป็นร้อยลายเ
โอ
เป็นร้อยร้อยลายเลยเหรอ
หมือนผ้าเห้มือนผ้านะครับเพราะว่าอันนี้อย่างพนัสเนี่ยมีคนไทยคนจีนคนลาว
ค่ะ
ครับ
นะครับลายขิดเนี่ยก็จะมาจากผ้าขิดเราถาเราเห็นผ้าขิดของทางภาคอีสานเป็นลายไหนทางนี้ก็ทำ
อื้ม เหรอฮะ
ทำโอ้มันว่าใช้ใช้เหมือน
ครับผม
โอ
ผ้าได้เลยทำลายเดียวกับผ้าได้หมดเลย
้
ใช่ครับ
โอ้โหอัศจรรย์มากคุณพี่ครับคุณพี่มีสักกี่ลายฮะที่ทำได้
ก็มีลายที่หน้าท้อง
เป็น
อ
ลายที่
ลาย
ืมไอ้นั่นคุณแล้ว
ขาลายที่ ฮะก็มาถามพี่มีสักกี่ลาย
แหมเอา เอาลายตัวเองพี่พี่เขาอ่ะมีจะกี่ลาย
ต้องมีสักลายสองลายแหละ เออ
เยอะค่ะ
อ่ะ
ทำได้เยอะ
เป็นทุกลายอะค่ะ
เหลือทุกลายผมขอแอดสักลายได้ไหมครับ
โอ้โห เอายุง
สามีที่บ้านจะด่าไหมฮะ
<laughs> เอาอย่างนี้เอายุงละเอา
โอ้ยโสดโสด
เอ้ย
โสด โสด
โสดอะไรล่ะ
นี่ไงไม่มีไม่มีสามี
พี่หนูถามพี่นิดนึง ถ้ายุงลายมาเราทำยังไงคะ
ตบค่ะ
ตบเลยเหรอคะ
ตบเลย
ไม่ดีมั้ง
เออ
ไม่ได้ค่ะพี่ถ้ายุงลายมาก็ลายตอบเขาหน่อยนะ
เออ เออเครียดทั้งคณะเลย
เงียบเลย ว่าตรงนี้เป็นอะไรอะคะพี่
ครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราเก็บต้นแบบที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆตลอดสามสิบกว่าปีตรงนี้ครับ
โอ้เหรอฮะบางชิ้นนี่อายุสามสิบปีเลยป่ะ
มากกว่าก็มีครับยังมีชิ้นงานเก่าๆซึ่งเราเก็บจากในพื้นที่ของพนัสนิคมเข้ามาเพื่อศึกษา
โอ้
ค่ะ
โหหลากหลายมากเลยเนาะไอ้นี่คือพวกกระเป๋าใช่ไหมฮะ
แบบไม่เคยเห็น
ครับพวกนี้ก็จะเป็น
แบบทรงโบราณโบราณเนาะ
ครับพัฒนาจากลายขิดนะครับก็จะเห็นทั้งมีทั้งทรงโบราณที่
เออ
อืม
แล้วก็มีทรงที่พัฒนาขึ้นนะครับพวกนี้ก็เป็นลายดอกพิกุล
เออ ไอ้เล็กๆอย่างนี้มีมีคนถือด้วยเหรอของของอย่างเงี้ยใช้ถืออ่ะ
ใส่เช่นหมากไหมโบราณ
ไปเป็นของประดับบ้านหรือว่าส่ง
อ๋อตกแต่งประดับ
ส่งออก
นี่ให้ให้รู้ว่าเขาอายุแบบใช้งานได้นานจริงนะเนี่ยนะของเก่าทั้งนั้นเลย
นะฮะ อ่า โอ้โหทำได้หลากหลายมากแล้วผิวคือแบบทำได้ละเอียดแบบเหลือเชื่อจริงๆนะฮะ ไอ้นี่คือคืองานที่เอาไปใช้ใช้จริงหรือว่าเอาไปทำอะไรครับพี่คงกิจครับ
อันนี้ก็ใส่ดอกไม้ประดับตกแต่งบ้านได้ครับผม
คืออย่างนี้คือเอาเอาจักสานมาเคลือบเซรามิกอีกที
ครับผมเรียกว่าสานพุ่มฮะเราจะ
สารหุ้ม
ครับเราจะสานตั้งแต่
อันอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังคะเซรามิกมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมเราจะมี พูดง่ายว่าใช้พิมพ์ด้านในเป็นเซรามิกแล้วก็หุ้มตั้งแต่ก้นขึ้นมา
เออ
แล้วมันจะแสะแทงเข้าไปสารได้ไงอะ
ครับผม
เออแล้วทำได้แน่นกระชับมากเลย
เออ พอดีเลย
ก็ต้องรัดเข้ากับที่ครับผม
โอ้โหช่างนี้ต้องแบบว่าสุดยอดโหเดี๋ยวทางด้านนี้ทางด้านนี้ ว้าวนี่เหมาะสำหรับคุณหญิงรัชนี คุณหญิงรัชนี
คุณหญิงรัชนีภูริภูวดลนะคะอืม
อื้อหือ
<laughs> อะไร
ผมไม่ได้อนุญาต
ยังไม่อนุญาตเหรอ
ยังยังนามสกุลนี้เขาแย่งกันใช้อยู่
อันนี้เป็นลายขิดเหมือนกันครับผม
วาย
อันนี้เป็นของที่ทำในรูปทรงที่ส่งต่างประเทศ
ส่งต่างประเทศไปไหนฮะเนี่ยไปประเทศอะไร
ครับผม ไปญี่ปุ่นครับ
ไปญี่ปุ่น
โอ
จะเป็นสำหรับใส่อุปกรณ์ชงชา
้
ครับเราส่งไปนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อุปกรณ์ชงชา
อันนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาทครับ
สองพัน กว่าบาทต่อชิ้นนะฮะอันนี้กระเป๋าสตังค์ใช่ไหม
ครับผมอันนี้เป็น
เป่าถือผู้หญิงนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้ถืออย่างนี้
ว้าวอันนี้ลายอะไรฮะ
นี่คือลายดอกพิกุลนะพิกุล
ลายดอกพิกุลที่ว่าเนี่ยนะ
อันนี้ประมาณ แปดพัน ครับ
แปดพันบาท
แปดพัน วางวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรูดซิปได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะคะค่อยๆแกะ
รูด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 เดี๋ยวขอขออนุญาตลองดูปั๊บอ๋ออย่างนี้เปิดอย่างนี้เลยนะฮะ
อ๋อนี่ดูด้านใน มันมีงานผ้าถักข้างในด้
อ่า
เป็นโครเชต์ครับ
วยนะคะเป็นโครเชต์ด้านใน
เออใส่โทรศัพท์มือถือใส่สตังค์ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับผม
ประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้ แปดพัน นะฮะ
มีอันไหนแพงๆบ้างคะพี่
เออ
ตอนนี้ที่มีก็จะเป็นอย่างนี้ก็ก็เป็นแบบที่ส่ง
ตัว อันนี้ส่งที่ไหนฮะ
ญี่ปุ่น
อู้
ส่งญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อุ้ยอันนี้ดีไซน์เก๋มากเลยค่ะ
เออน่ารักอัน
ใช้กับ
คือ
นี้ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะตั้งราคาเท่าไหร่
ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
อันนี้ลายอะไรฮะเนี่ย
อืม
ก็เป็นลายพิกุลดอกแหนเหมือนกัน
พิกุลดอกแหน หนึ่งหมื่น บาทท่านผู้ชมครับ นอกจากโชว์รูมตรงนี้ที่เราเจอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อเราสา สามารถไปเจอได้ที่ไหนอีกบ้างครับ
ในส่วนของงานอนุรักษ์เนี่ย จะเจอได้ที่ ร้านค้าของทางมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ร้านศิลดา
อืม
หรือถ้าเผื่อว่าใครจริงๆท่านผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วอุ้ย
อยากจะได้
สวยงามจังเลยอยากจะเอาไปเปิดร้านที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มีครับมีลูกค้าก็ติดต่อมาในในแต่ละจังหวัดก็มีที่สามารถซื้อไปเป็นตัวแทนจำหน่ายได้
ได้ไหม ครับ เหรอฮะเรามีราคาส่งให้เขาไหม
แต่ต้องซื้อต้องซื้อนะอืมไม่ใช่
ครับผม
อ๋อ
รับไปวางแล้วขายแบ่งกำไรไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ครับ
ซื้อขาดเลย
ครับ
ทำไมพี่คงกิจถึงได้รักษางานพวกนี้เอาไว้มันอาจมันจำกัดกลุ่มผู้บริโภคที่ใช้งานพวกนี้บ้างไหม
เอ่อคือสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่เราเรากำลังทำอยู่เนี่ยคือรักษาคน
อ่า
อืม
รักษาคนที่ทำ
ครับ
นะครับเมื่อคนช่างฝีมืออยู่ได้เนี่ยฝีมือมันก็อยู่เอง
อืม
อืมอืม
นะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เราพยายามทำอยู่ส่วนในเรื่องของ การพัฒนาตลาดเพื่อไปเปิดตลาดใหม่ๆต่อไปอีกเนี่ยมันก็เป็นอีก
อืม
step หนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ก็พยายามทำอยู่
อย่างตอนนี้มีคนที่ต้องรักษาไว้กี่คนคะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ประมาณร้อยคน
ร้อยคน
ก็ก็ยังเยอะอยู่แล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมคะ
เออมี
นี่ครับเราสร้างคนโดย หนึ่งให้เป็นที่เรียนรู้นะครับ
ครับ
ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เปิดให้นักเรียนนักศึกษาเข้ามาดูงานได้
อืม
อืม
สองเราให้ช่างฝีมือของเราเนี่ยคือถ่ายทอดจริงๆก็ถ่ายทอดฝีมือผ่านในครอบครัวกันอยู่แล้ว
อืม
เราเพียงแต่ว่าส่งเสริมให้เขา ให้ลูกหลานช่วยทำงาน
ครับ
ช่วยฝึกฝึกฝีมือแล้วก็ได้รายได้ตรงนี้เข้ามาเสริม
อืม
ครับ
นะเพื่อลดปัญหาเยาวชนด้วย
แต่ดูแล้วมันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะ
ใช่
มันใช้เวลาเรียนนานไหมกว่าจะสานไอ้พวกนี้เป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้ฮะ
มัน ก็ใช้เวลานานนะครับแต่อย่างอย่างนี้เองเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่
เออ โหดูสิ
เริ่มต้นมาตั้งแต่แม่ทำเส้นตอกให้
เออ
แล้วลูกก็เป็นคนสานคนคิด
ครับ
ลวดลาย
ลูกคิดลายใหม่
ครับ
ลายนี้เขาเรียกลายอะไรฮะ
เออ
อันนี้เราก็เรียกลายน้ำไหล
ลายน้ำไหลผมเห็นแล้วแปลกตาแล้วลงสีอะไรเนี่ยสวยงามมากนะครับ
ลายน้ำไหลอืม ลายน้ำไหลหรือน้ำลายไหลอะไรเดียวกันปะไม่
สีกลมกลืนเป็น เออ ลายน้ำไหล
เออน้ำลายลายไหล
อืมผมว่าคุณไปอยู่คณะเชิญยิ้มดีกว่า
อ่า
เนาะ
ซื้อซื้ออันนี้สามพันห้า
เออ
สามพันห้าร้อย ไม่แพง
อืม
ไม่แพงเลยถ้าเห็นเขาทำแล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วไงต่อ
แค่นั้นนะคะ <laughs> ซื้อซื้อ
อ้าววันนี้ขอบคุณฮะขอบคุณครับพี่คมกฤษครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 